กับพี่เล็ก
ทับทิมครับ
พี่เล็ก
ค่ะทับทิมนะเนี่ยมองหนึ่งสองสาม
ขอกล้องกลางนะครับขออีกรูปนึงครับผม
พี่ทิมค่ะ
พี่
พี่ทิม
ครับผม กล้องกลางนะ
ทับทิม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 ไม่ขอ
โอเคครับผม อีกรูปครับหนึ่งสองสาม
งั้นของานก่อนเปล่า
ขอจับหน่อย นักเช็คเด็กอ่ะ โอ้ยเลียด้วย
รักอะไรขนาดนั้นล่ะลูก
เด็ก เด็กเด็ก โอ้ยเด็ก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 ค่ะเด็กค่ะ กลับไหมเนี่ยกลับไหมเนี่ย
ตัวน้อยนะแล้วฟองดูอยู่
ฟองดูอยู่บ้านค่ะ
คิดว่าน้องตัวใหญ่กว่านี้นะตัวน้อยมากเลย
ทับทิม
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ทับทิมทับทิมทับทิม
เดี๋ยวพิวขอคนเรื่องงานได้ไหม
ยังยังวันนี้ไม่สัมภาษณ์เลยนะคะของานกัน
ทับทิมนิดนึงได้ไหมทับทิม
ไม่นะคะสัมภาษณ์จริง
นิดเดียว ไม่ใช่เอาเอาสภาพจิตใจอะไรตอนนี้ก็ได้ไม่ไม่ไม่เจาะลึก
ไม่ไม่ไม่
เอาไม่ลึกอ่ะเอาแค่แบบเออสภาพจิตใจเป็นไงบ้าง
คือตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะก็อยากโฟกัสเรื่องงานดีกว่าอะไรที่มันผ่านมาก็อยากให้มันผ่านไปเนาะ
พี่ทิมสภาพจิตใจพี่ทิมตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ดีขึ้นค่ะ ก็อยู่กับลูก มีครอบครัวที่รักมีมีเนี่ยหมาที่รักเราแค่นี้เรา happy แล้ว
เรื่องอะไรมันผ่านไปแล้วก็น่าจะพอพูดได้หมดแล้วนะครับทีม
ไม่ไม่อยากจะพาดพิงถึงใครอะไรตอนนี้ดีกว่าคือจบแล้วก็อยากจบแบบจบจริงๆคือไม่อยากจะ ตอกย้ำตัวเองหรือตอกย้ำใครอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าพี่ทิมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่อยาก move on ตอนนี้ เพราะว่ากำลังใจล้นมากแล้วก็คืออยากอยาก อยากทำอะไรดีๆอ่ะต่อไปนะคะ
พูดถึงเรื่องกำลังใจ
กำลังใจมาเต็ม
เออกำลังใจมาเต็มแล้วเหมือนกัน
กำลังใจเยอะมากก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
เพื่อนๆในวงการทุกคนให้กำลังใจ
ค่ะเพื่อนๆก็น่ารักมากๆเลยแฟนคลับก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมค่ะ
ครอบครัวว่าไงบ้างคะทิม
ครอบครัวก็ ดีค่ะเป็นกำลังใจมาตลอดตั้งตั้งก็ทุกเรื่องอะค่ะ
ทับทิมทราบไหมวันนี้พี่ปลื้มก็ออกงานเหมือนกัน
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ ก็คือตั้งแต่หลังเลิกกันก็ไม่ไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้อัปเดตอะไร
ไม่ได้ติดต่อกันเลยใช่ไหม
เลยตั้งแต่
ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องเรื่องงานตอนนี้ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะเรื่องงาน
ตอนนี้งานงานเยอะมากๆค่ะ แต่ว่าก็ ก็ก็ทับทิมก็ดูหลาย ๆ งานอยู่ ตอนนี้ก็มีงานละครเข้ามาด้วย ก็อยากจะโฟกัสเรื่องงานหลาย ๆ อย่างที่เราอยากทำแล้วก่อนหน้านี้เราไม่ได้ทำตอนนี้เนี่ยก็เป็นแบบ freedom และอิสระและก็รับงานเอง
เรียกว่าหันกลับมาทำงานมากขึ้นเลยใช่ไหม
เต็มที่เลยใช่
เรื่องงาน วีอาร์โซนี่ก็คือไม่
ก็คือไม่ไม่ได้ทำแล้ว
คือถ้าเกิดผู้จัดจัดติดต่องานละครมาก็พร้อมลุยแล้ว
พร้อมลุยค่ะ
แล้วเราสองคนสามารถมองหน้ากันได้
ปกติค่ะถ้าให้ร่วมงานทับทิมก็ร่วมงานได้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะก็เลิกเลิกกันก็ คือเลิกกันด้วยดีไม่ได้ว่าทะเลาะเบาะแว้งอะไร
แต่ข่าวที่ออกมาตอนนี้มันดูรุนแรงมากว่าเราแบบเลิกกัน
ค่ะมันก็มันก็ทั้งในเน็ตเนี่ยมันมีเรื่องจริงมั่งไม่จริงมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ไม่อยากพูดถึ
อันนี้คือทางครอบครัวอะไรก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยค่ะทางครอบครัวพี่ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวขอน้องทับทิมไปเตรียมตัวแป๊บนึงนะคะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มงานไม่ทันนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวฝากผลงานด้วยนะคะ
อ่าแล้วถ้าคุณมีอะไรจะฝากบ้างจังหน่อย
แล้วตอนนี้ ค่ะตอนนี้ทับทิมทำ channel ใหม่ชื่อทับทิมทูบนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็แฟนคลับแบบให้ feedback ดีมากเลยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ เป็นเป็นช่องที่รวมรายการวาไรตี้โดยที่ทับทิมเนี่ยเป็นผู้ดำเนินรายการ
อันนี้ทำคนเดียวหรือว่าทำกับใคร
ทำคนเดียวค่ะ แต่ก็มีทีมงานที่เคยทำงานด้วยกันมาร่วมงานกันด้วย
ไม่ได้ตั้งใจทำออกมาเพื่อรับใครใช่ไหมเอ่ย
ไม่ค่ะ ไม่มีความคิดอย่างนั้นแน่นอน
อืม
ขอบคุณมากมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่าอยู่ใน YouTube นะคะค่ะทับทิมทูบ
ทับทิมขอภาพ
พี่น้องนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ทับทิมมองกล้องนี้เลยค่ะ หนึ่งสอง